บ่ฮู้ว่าสิได้ขายได้เท่าใด มามามากินข้าวเปียก กล้องซื้อมาได้โดนโดนนะบ่ค่อยได้ใช้นะ อันมีเลนส์พร้อม เลนส์ สิขายออก ขายออกแล้วสิซื้ออัน กล้องใหม่ อยากได้อัน ดี เจ Cosmo บ่ฮู้ว่าสิได้ขายได้เท่าใด สบายดีเด้อสุผู้สุคน จั่งใดเขาเจ้าน่ะมานั่นเบิ่ง มาประเมินราคา มากวดเบิ่ง กล้อง Fuji X T หนึ่งศูนย์ศูนย์ ขายกล้อง Fuji X T หนึ่งศูนย์ศูนย์ อันนี้มันเลน ซื้อมาแต่โดนอ่ะ อันนี้เลนกล้อง เลนซูมตัวนี้ เอาปะเมียนก็บ่ได้ใช้ ถ่ายคลิปมันยากมันหน่วยใหญ่ ตอนซื้อหันราคาสามพัน สามพันบาท ซื้อมาบ่ค่อยได้บ่ได้ใช้เลยนะ กล้องยังใหม่ๆ กล้องก็บ่ค่อยได้ใช้ เบิ่งถ้าเขาเจ้านั้น มากวดเบิ่งว่าสิได้ราคาเท่าใด ตอนนี้เขาเจ้ามาฮอดอันนั่นล่ะ แถวเดินบิน โอ้ ลืมอันนั้นเลยเนี่ย ลืมศก ลืมศกมา ลืมสาย ใส่สาก อันนี้บิน บินตัวนี้ออก ปึ้มอีหยังครบเบิด มีครบหมดเลย ซื้อมาได้ห้าปีละ ใช้สากนี่ใช้ตลอด เพราะว่าใช้สาก power bank ไม่มีตังค์จะซื้อกล้องใหม่ กล้องใหม่สองหมื่นปลายนะ อันนี้ว่าสิขายหมื่นปลาย ถ้าเบิ่งสิได้บ่ สิได้ฮอดหมื่น หมื่นปลาย หมื่นสาม หมื่นสี่ อันนี้แม่นกล้องเลน ตัวนี้ซื้อแยกต่างหาก ราคาสามพันบาท มีรูปเลยนี่ รูปบิว
ใส่
ลบจังไดวะ ลบจังไดวะ ทีละภาพ นั่นไผ นี่ รูปบิว
อืมตัวเลย
เอ้ย
เอ้ย นี่ นี่
แม่แหละ
โอ้ย
เสียงหมา
นี่
โมนี่โมนี่ซาลาซาลา
ซาลาซาลาไปไป กิ๊กกิ๊กกิ๊ก มา
รูปบิวเต็มแต่รูปบิว อันนี้
เป็นอย่างก็ บ่ได้เลย
ไอ้บิวลงเฮียน มาแวะซื้อปิ้ง ไปกลับบ้าน มาแวะซื้อเส้นกระเปียก ตลาดสีไข่ เฮามาฮอดบ้านก่อน ไปแวะตลาดมา ซื้อปิ้งมาไอ้บิวหาก็มาฮอด ไปแวะใส่มาข้าก็มาฮอด โอ้ ซื้อขนมนม ลงมาไวๆ
มามาไปพักกันเนาะพักก่อนพักก่อน
ไวๆลงมา ซื้อขนมกับนมอ่ะ โอ้ย <laughs> โอ้ยแดงแดง
เอา เอาแม่นมน่ะ
เอานมก่อนนะ ไปใช่ละ ปิ้งตัวนั้น
หากเกี้ยงขายไปหน่อยนึงขายไปไกลเกินหมดแล้ว
ขายอะไร กล้องนะ
ได้เลยได้เลย
ได้หมื่นนั่น หมื่นกับพันห้าร้อย
ไม่ได้แล้วนะ
ตั้ง เอาไว้กับบริษัท คอยเอ้ยหมื่นสาม
ได้มาซื้อ
กับผู้อันซื้อขายกล้องนี่แหละ ซื้อขายกล้องโดยเฉพาะ
หาเดียวเจ้าซื้อวะ
บอกอีกห้าหนึ่ง
เขาซื้อไปขายต่อบ่
อืม หักซื้อกับ ขายต่อ ที่จริงหัน ขายราคานั่น ที่คอยเสนอไปหันก็งามแล้ว ตัวกล้องคอยเหมือนกัน ยังใหม่นะไม่ได้ใช้ ซื้อมาไม่ได้ใช้ แต่รถ ก็ต่อหมื่น กว่า แล้วว่าวได้ยินอันตัวนั้นนะ เอาไว้เขากับบริษัท หืม เล่นอะไรแม่ลูก แม่
อยากเป็นนะ
แม่ไม่ได้ให้ให้ ไฟบ่มานะมื้อนี้นะ มามามากินข้าวเปียก ข้าวเปียกตีนไก่
เขามาแล้วกูก็ไม่เห็น แล้วก็มึงออกไป จางส้ม
อืม มันจะบ่ใส่แป้งนัวเลยบ่แม่นบ่ใส่น้ำตาลเลย
อืม
มันบ่มีน้ำปลา
เอาน้ำปลาว่ะเมื่อวานนี้เขาไปเอาของจะมา
เอาบ่ฮื้อ
ตัวเอง
ฮะ อันไหน
มันยังบ่ฮื้อกินเนี่ย
อันใดบ่ถือ
โอ้นี่นะ กินบ่
ฮะ เอามาพี่เบิ่งดูให้แม่ป้าเบิ่งดู แม่ป้าเฮ็ดเป็นเลยเด้ บักหล่ะ
มันมา เอา
เขาบ่มาติ
มา อืม อืม
ย่างคือมันบ่นัว มันบ่นัวปากแท้
ไม่เคยตั้งมาหน่อย เมื่อต้มเส้นต้มกระดูกเนี่ยดิ
มันเจ้าบ่ใส่
กระดูกอยู่หั่นบ่ใส่ซ้ำว่าซั่น
ฟ้าใส่ ฟ้า นั่น
จนมันเน่า
ใส่นี่เอง ถ้าเราหมักกินอ่ะ มันกรอบๆเลย
เพิ่นนัวบ่ใส่
แม่
ทำไม
ผมมันบ่
เอามาใส่ให้เรานี่นะ
เอาวะ
บ่ มันก็ต้มๆอยู่ในหม้อพุ่นเนาะมันมันสิมาใส่อันนั้น
เอาอยู่หั่นเขาก็ตั้งให้ใส่เนาะ
ฮะ
อีหยัง ค่อยพาเจ้าไปซื้อเลย
ไปไปไปเอาไปกิน
เออปอ เอาแล้วผมมีท่าอีกแด
ไปละไปกินไปกินอยู่เฮือน
บ่มีท่าอีกแด
แม่มาแม่มาแม่
อะตู้ดู มาแม่
มาแม่มาแม่